แก้มือแก้มือแพ้มาหลายตาแล้ว เดี๋ยวลบตัวนี้ก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตึงตึงสแวมสแวม น่าถึงใบบนมือคุณ หากการต้องการได้เทิร์นจวนนี้หนึ่งใบจากที่ตรงข้าม ลองดู ไม่ลงวะ เทิร์นนี้บวก5 energy Apocalypse Slam เทิร์น5ใส่มาเลยโกโมล่าลองดูวัดใจไปเลย มึงทำไมมึงลงไปเดียววะ14ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ด้านซ้ายเท่านั้น กิกาโต้ โอเค ต่อมาตัวนี้1เอาบล็อกไปฝั่งทางนี้ เพราะอะไรเงินเหรอ เดี๋ยวก็รู้อีกแหละ หลังเธอสีของคุณนี่เป็นการ์ด เซตไปหนึ่งใบ11อันนี้2วาง ลายการ์ด1 energy ถือว่าแสบใช้เล่นอยู่นะ นอกจากถึงจะย้ายมาตรงนี้ถ้ามึงอยากย้าย มันไม่มีเอฟเฟกต์ไว้ ลองดูวัดใจไปเลย โดนทำลายการ์ดไปแล้วนี่ไอตัวเนี้ยทำลายอันนี้คือฝั่งตัวเองก็ทำลายไปได้ ทำลายด้วย อันนี้เป็น7 13 5 4เอ๊ะตัวที่อะไรอร่อยซิมริโอด ลงซิมริโอดเหรอ จี้พอแล้วก็ตัวนี้ เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ20เลยเหรอโอ้โห20เลยเหรอ มองยังไงก็แพ้ หัก เอ๊ะมาไพ่บนมือ13 16 13แพ้แล้ว ว่าไงทำไมแล้วไงอะ โอเครับได้ยังเหรอ โอเคลองดู รถต้องเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ใหม่วะ โอ้แซว โอ้โหกดว่ามันกดว่า แซม ฟีวิท ตัวเฮียอะไร เมื่อคุณการนี่เพิ่มการก๊อปปี้ฝ่ายตรงข้าม1ใบ ไม่ลงหรอก การ์ดตรงกลางนี้ห้ามลงเป็นการ์ดเลเวลสูง โอเค ได้พลังต่อสู้สูงเหรอ โอเค อันนี้1แล้วก็ มาทางบล็อก เอาไป โอ้โหมึงเอาการ์ดกูอีกแล้วไอสัตว์ชาเวสกู ล็อกสตาร์สับไปหินเข้าเด็กฝ่ายตรงข้าม โอ้โหล็อก ล็อกโครเปิด ตัวดีอยู่นะเนี่ย4ตัวนี้ไปอ่ะ ยิ่งไม่มีเซตการ์ดตรงนั้นด้วย ชนะอย่างนี้เพราะโดนทำลายด้วยอเมริกาเอาไปเนี่ย เดี๋ยวขอดูการ์ดใบ เดี๋ยวสูงสุดใบตรงข้ามก่อน สูงสุดมึงตัวอะไรเอ่ย กูก็ไม่มีอ่ะก็ใบการ์ดมึงนั่นแหละ คิดหนักเลย อันนี้ดีอยู่ ถ้าตัวนี้ลงไปก่อน ตัวนี้ลงทีหลัง อ่ะ นี่แหละ ชาเวสโดนไปแล้ว สตาร์โดนไปแล้ว โอ้คิดหนักเลยสัตว์ อันนี้เป็น7ใส่มา โอเค เอฟเฟกต์ต่อเนื่อง เอฟเฟกต์ต่อเนื่องคุณในนี้จะเป็น2เท่า อะไรจะเป็น2เท่า เป็นไปไม่ได้ถ้ามันจะลงฝั่งนี้ใช่ไหม มันนึกว่าเราจะลงตรงกลาง แต่ดูการ์ดสิ ดูการ์ดนั่นสิ ลงไปเลยไอสัตว์แพ้ก็แพ้ การ์ดมึงอะไรมึงแค่ uncommon นี่แหละ เอฟเฟกต์ต่อเนื่องคุณในพื้นที่จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า จะเพิ่มขึ้นยังไงไม่มีการเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ย อ้าวยอมแพ้เฉย ทำแค่นี้ยอมแพ้แต่แรกก็ได้แล้วไอ้น้อง โอเค แล้วว่าการ์ดดี โอ้42ซิมพาร์ท ฟรี อะไรหรอ การ์ดไหนจะอัพเลเวล Animation อิฟ Epic Epic บวก4ทอกระดอกทอกระดอก สุ่มการ์ดเพิ่มขึ้นใบเพิ่ม1ใบ1มือคุณเป็น73เอาไปทำอะไรวะ ภารกิจ ไปต่อ ใช่แล้วลุงพระเตียวใช่แล้วลุงพระเตียว แซ่บ เดี๋ยวเราย้อนดูมันทำลายเด็กกูอีกอะมันมีสายทำลายเด็กไททำลายเด็กฝั่งตรงข้ามเนี่ย เหลือไหมไม่เหลือพลังมันไม่เหลือไง สุ่มการ์ด10ใบแทนที่ เด็กของแต่ละฝ่ายเอา สวยและมอเบียส ทำอะไรวะ ลองดู มีปะวะไม่เคยมีปะวะ มอเบียส คืออะไรไอสัตว์มอเบียสเรือแพ้ย้อนมอเบียสเลยเนี่ย อันนี้ไม่สามารถทำลายได้ ย้ายหรือลดพลังต่อสู้การ์ดได้ คอลอซัส เจอนี่ไปไหน อาร์เมอร์ บอกปัก สลับการ์ด ที่ลงกับในเด็กคุณ โดนละ โอ้โหคิดหนักเลย โอเค หิวข้าว <laughs> ตัวนี้เลยสัตว์หิวข้าวนี่ ขอดูหน่อยนะการ์ดไหนสูงสุด โอ้ ไวเบรเนียมไม่สามารถทำลายได้ อะไรไม่รู้หรอก เฮ้ยไวเบรเนียมมีจริงด้วยหรอ มีเด็กนี้จริงๆเลยเหรอไวเบรเนียม1-2 เนจีมายังพื้นที่นี้ โอเคขอบคุณครับ เราก็จะได้รู้นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว สตาร์ โอ้โหไอสัตว์คิดหนักเลย โอเคเอาตรงที่ว่าที่เราจะชนะดีกว่า คืออะไรวะ โอ้โหแพ้ ว่าแล้วว่าจะลงฝั่งทางนี้ไอ้ฝั่งทาง ว่าจะลงทีนี้แต่ที่แรก ลืมไปว่ามันมีการอันนั้น มาตาสุดท้าย แซม คืออะไรมอบพลังต่อสู้คนที่นี่กับพื้นที่อื่นเช่นกัน ใจเย็น ที่อื่น อย่าทำร้ายนะอย่าทำลายพื้นที่นะ มันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว อย่าโอ้โห มึงเอาอีกแล้วไอ้สัสเอาอเมริกันไปอีกแล้ว อย่าจนดูแม่ง OP ไว้สัตว์แบบนี้ แต่เล่นแป๊บเดียวมันก็แป๊บเดียวนะเร็วอยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็ปาไปสัก30 นาทีแล้วมั้ง3 แมตช์ นี่ไง สุกัสเยอะที่สุดบวก4ถุง ซากปรักผักพัง อันนี้แหละ ลงฝั่งนี้แหละ เพราะไงมันลงฝั่งนี้ไม่ได้อยู่แล้ว น่าจะมาลงฝั่งนี้โอ้น่าจะลงโกโมล่าไว้โกโมล่าไม่ถึง โอเคตอนนี้มันชิงพื้นที่ ทำลาย2ใบเป็นบวก4บวก6ทำอะไรครับ ทำไมอ่ะทำอะไรอ่ะครับ โอเคถ้ามันจะยึดพื้นที่ต่อไป ตรงนี้ลงไม่ได้ไอ้ฝั่งนี้ลงไม่ได้ถ้าจะมาลงฝั่งนี้ เอาตรงกลางดีกว่าเพราะตรงกลางเรามีสิทธิ์ยึดพื้นที่เร็วง่ายกว่า ทำลาย1ทำลาย2เฮ้ยยอมทำลายการ์ดเลยเหรอ ชิง16โอเคเธอสุดท้าย เธอสุดท้ายเหรอ ใส่ไปไม่หมดนั่นก็แหละ อะไรกูใครกูไม่ไปลงกูไม่ลงตรงนั้นหรอกนะสัตว์กูชนะอยู่แล้วพื้นที่กูอะ วิกตอเรีย 4ไม่กดเพิ่มเลย โอเคน่าจะเท่านี้แหละ อย่างอเมริกาแม่งโดนบ่อย <laughs> โดนทำลายบ่อยมาก โอเคไม่มีกล่องจดหมาย โอเคนี่ไงใครอยากได้กัปตันนี่99อันนี้ยังไม่รู้เลยตัวอะไร แอนิเมชัน เอโรบิก บวก4เก็บมา แต่ทอไม่มีเลยนะ ยังไม่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเห็นการ์ดทอเลย ยังไง โอ้โอ้โอ้ย ยังไง ยังได้การ์ดทอ กุมล่าได้แล้วฮักได้แล้ว ด็อกเตอร์ก็ได้แล้ว อันนี้แหละ กินข้าวก่อนไปแล้วจุบๆมา